ช่วงหลังเนี่ยมันจะมีทุเรียนอ่อนเยอะออกสู่ตลาดเยอะ ถ้าเรา เราอย่าฆ่าอาชีพของเราเองโดยโดย ตัดทุเรียนด้อยคุณภาพนะครับอันนี้สำคัญแล้วก็ อย่าลืมว่าเราไม่ได้แข่งกับคนไทยด้วยกันเองแล้วตอนนี้คือรอบบ้านเราเนี่ยทั้งประเทศ มาเลอินโดเวียดนามหรือกัมพูชาปลูกกันมหาศาลนะครับถ้าถ้าเรายังทำทุเรียนด้อยคุณภาพอยู่เราเสียแชมป์แน่นอนนะครับ
การบริหารของกลุ่มนะครับที่ผ่านมาในจุดเริ่มต้น ตั้งแต่รับสมัครสมาชิกโดยมีข้อกำหนดว่าสมาชิกจะต้องเป็นบุคคลที่มีพื้นที่ทำกินในตำบลสองตำบลก็คือตำบลท่ากุ่มกับตำบลเนินทรายนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อแรกรับสมัครนะครับก็ จะต้องมี หุ้นนะครับจะต้องถือหุ้นคนละสองหุ้นเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีส่วนร่วมในช่วงเริ่มต้นของการรวมกลุ่มมีการเป็นช่วงที่เราระดมทุน นะครับเพื่อใช้นำมาใช้ในการหมุนเวียนนะครับ
แปลงใหญ่ทุเรียนตำบลท่ากุ่มเนินทราย ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนในพื้นที่ตำบลท่ากุ่มและตำบลเนินทราย ซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกัน โดยในปีแรกมีสมาชิกจำนวน สี่สิบ ราย ต่อมามีเกษตรกรให้ความสนใจ และเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกเพิ่ม จนถึงปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน ห้าสิบสี่ ราย พื้นที่เข้าร่วมโครงการกว่า แปดร้อยสี่สิบหก ไร่ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งกลุ่ม เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้การผลิตทุเรียนคุณภาพ การลดต้นทุนการผลิต การรวบรวมซื้อปัจจัยการผลิตให้แก่สมาชิก โดยเริ่มต้น กลุ่มได้รับการสนับสนุนเงินทุน องค์ความรู้ต่างๆ จากสำนักงานเกษตรจังหวัดตราด สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองตราด กรมวิชาการเกษตร และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง และยังมีการระดมทุนจากสมาชิก เพื่อเป็นกองทุนในการดำเนินกิจกรรม จนปัจจุบัน กลุ่มมีเงินทุนจากการระดมหุ้น จำนวน สี่แสนหกหมื่น บาท หลังจากการจัดตั้งกลุ่ม ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงาน จำนวน เก้า คน โดยมีนายเรืองศรีนาราง เป็นประธานกลุ่ม และมีกฎระเบียบข้อบังคับ กลุ่มร่วมกับสมาชิก ในระหว่างปี มีการนัดประชุมสมาชิกไม่น้อยกว่า สี่ ครั้งต่อปี เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือทำกิจกรรมร่วมกัน รวมทั้งมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันผ่านกลุ่มไลน์ ระหว่างเกษตรกรด้วยกันเอง หรือตอบข้อสงสัยโดยนักวิชาการเกษตรอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ กลุ่มมีการดำเนินกิจกรรมเชื่อมโยงกับสพก.เครือข่าย โดยมีการร่วมประชุมหารือ วางแผนปฏิบัติงานร่วมกับสพก.เครือข่าย แปลงใหญ่ทุเรียนชำราก อย่างน้อยปีละ สี่ ครั้งเป็นประจำทุกปี สมาชิกได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนา ห้า ด้าน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และดำเนินกิจกรรมฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ ฝึกปฏิบัติในหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายภายใน สาม ปี ดังนี้ หนึ่ง การลดต้นทุนการผลิต ตั้งเป้าหมายในการลดต้นทุนการผลิตให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการฝึกอบรมหลักสูตรตรวจวิเคราะห์ดิน ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ผสมปุ๋ยและธาตุอาหารเสริมใช้กันเอง การใช้สารชีวพันธุ์ควบคุมโรค เพื่อให้ลดการใช้สารเคมี สอง การเพิ่มผลผลิต ตั้งเป้าหมายเพิ่มผลผลิตให้ได้มากขึ้น
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โดยดำเนินกิจกรรมฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ ศึกษาดูงานแปลงต้นแบบ เรื่องการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน และการบริหารจัดการสวน การใช้ปุ๋ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สาม การพัฒนาคุณภาพผลผลิต ตั้งเป้าหมายให้สมาชิก เข้าสู่การผลิตมาตรฐาน จี เอ พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดำเนินการถ่ายทอดความรู้ การผลิตทุเรียนตามมาตรฐาน จี เอ พี และผลักดันให้เกษตรกรนั้นดำเนินการของมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งมีหน่วยงานมกอช เข้ามาให้การสนับสนุนเพิ่มเติม สี่ การบริหารจัดการ มีการถ่ายทอดความรู้เรื่องการบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อให้กลุ่มสามารถบริหารจัดการเงินทุนที่ได้รับ และได้รับการสนับสนุน รวมทั้งเงินที่ได้จากการระดมหุ้นของสมาชิกอย่างต่อเนื่อง และมีผลกำไรนำมาปันคืนให้แก่สมาชิก และถ่ายทอดความรู้การทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้สมาชิกนั้นสามารถนำไปบริหารจัดการเงินทุนของตนเองได้ ห้า การตลาด มีการเพิ่มช่องทางการขายผลผลิตทางออนไลน์ และผลักดันให้ผู้บริโภคได้รู้จักผลผลิตทุเรียนในพื้นที่มากขึ้น โดยการจัดกิจกรรมโปรโมทสินค้า และพยายามผลักดันสร้างอัตลักษณ์ผลผลิตในพื้นที่ จากการดำเนินกิจกรรม สมาชิกได้นำความรู้ไปปรับใช้ จนสามารถบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ดังนี้ การลดต้นทุนการผลิต จากเดิม เฉลี่ย
สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า
บาทต่อไร่ เหลือเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบหก บาทต่อไร่ ลดลง เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทต่อไร่ การเพิ่มผลผลิต ผลผลิตเฉลี่ยจากเดิม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มขึ้นเป็น
สองพันสี่ร้อยสามสิบ
กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มขึ้น
ห้าร้อยหกสิบ
กิโลกรัมต่อไร่ ด้านคุณภาพผลผลิต สมาชิกได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน สี่สิบห้า ราย คิดเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม มีเงินทุนหมุนเวียน จำนวน สี่แสนหกหมื่น บาท และกลุ่มมีการดำเนินกิจกรรม ที่บริหารจัดการโดยสมาชิก เพื่อสร้างรายได้ให้กับกลุ่ม ได้แก่การจำหน่ายปัจจัยการผลิต การผลิตชุดแคลเซียมโบรอนจำหน่าย การให้บริการผสมปุ๋ย เป็นต้น ด้านการตลาด สมาชิกมีการจำหน่ายผลผลิตหลายช่องทาง ซึ่งเป็นการจำหน่ายผลผลิตทั้งในประเทศ เช่นขายปลีก ขายออนไลน์ และต่างประเทศ เช่นขายลง มีการจัดโปรโมทสินค้า เช่น ชิม ช็อป ใช้ แชะ และมีแผนโปรโมทกิจกรรมทุเรียนลูกแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้กลุ่มยังได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในแปลงเพื่อเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิต เช่น การนำเครื่องจักรกลเช่นรถตัดหญ้า เครื่องพ่นยา มาใช้เพื่อลดการใช้แรงงาน เทคนิคการป้องกันโรคทุเรียน โดยการใช้ความร้อน การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา ซึ่งทางกลุ่มได้มีการผลิตทั้งในรูปแบบเชื้อสด เชื้อแห้ง และแบบน้ำ การผสมปุ๋ยหมักเพื่อปรับสภาพดิน การผสมปุ๋ยเคมี และธาตุอาหารรองเสริมใช้เอง การตรวจวิเคราะห์ดิน และการกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสานเป็นต้น ซึ่งการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของกลุ่มนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของการอนุรักษ์ทรัพยากร โดยการลดใช้สารเคมี การวางระบบน้ำ โดยระบบสปริงเกอร์ วางแผนการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นการให้ปุ๋ยร่วมกับระบบน้ำ และการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ย เป็นต้น และลดความเสี่ยงในการผลิตพืชเชิงเดี่ยว โดยมีการปลูกพืชแบบผสมผสาน โดยกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้นำมาซึ่งความยั่งยืนของกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนท่ากุ่มเนินทรายในอนาคตต่อไป
ในการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนประโยชน์ที่ได้อะประโยชน์ที่เรามองเห็น ครั้งตอนนี้ก็คือทั้งการหาความรู้ร่วมกัน บางคนยังต้องไปนั่งหาคำตอบในอินเทอร์เน็ตว่าอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร แต่ในกลุ่มของเราความรู้พวกนี้จะมีทั้งหมด จะมีนักวิชาการคอยตอบ จะมีผู้มีประสบการณ์คอยตอบให้ อันนี้เป็นโรคอะไร อันนี้ขาดสารอาหารอะไร นักวิชาการจะคอยเติมเต็มในส่วนนี้ แล้วก็ ประโยชน์เรื่องการขายผลผลิตในอนาคตที่วางแผนไว้ก็คือเรา จะรวมตัวกันขาย ซึ่งในในอนาคตเราอาจจะ อาจจะต่อรองกับพ่อค้าได้ในระดับหนึ่ง
วันนี้ เราระดมทุกมิติเลยตั้งแต่ เกษตรจังหวัดหัวหน้ากลุ่มเกษตรอำเภอเกษตรตำบลที่ขาดไม่ได้คือสมาชิกแปลงใหญ่ห้าสิบรายถ้ากลุ่มเนินทรายโมเดลนี้ แปลงใหญ่ทุเรียน เพื่อขยายผลนะครับเราเริ่มตั้งแต่การจัดการองค์ความรู้ทุกด้านเริ่มตั้งแต่ดินและการจัดการดินเพื่อสร้างทุเรียนให้มันเด่นให้มันดีสง่าจริงๆนะครับซึ่งแปลงนี้จะแปลงต้นแบบจะขยายผลตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที เอ็น วี ติดตามเยี่ยมเยียนและก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดเรียนรู้ในการที่จะนำเจ้าหน้าที่หรือเกษตรกรต้นแบบที่อยากสนใจเรียนรู้เข้ามาศึกษาต่อยอดเป็น knowledge เริ่มตั้งแต่ภูมิปัญญาเพราะว่าใช้สถานีอย่างนี้เพราะกระแสทุเรียนมาเยอะมากวันนี้เราต้องการขยายผลโดยเราเริ่มจากดินถ้าดินดีรากดีต้นดีใบดีโมเดลนี้ทุกส่วนนะครับที่นี่มีแปลงใหญ่มีสดปชสจช แล้วก็ One Stop Service และตามระบบส่งเสริมการเกษตรและเราก็บูรณาการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรหลายหน่วยนะเช่นกรมวิชาการมาทำศึกษาทดสอบวิจัยส่งเสริมพัฒนากรมพัฒนาที่ดินมาดูเรื่องดินและการจัดการดินอย่างถูกวิธีแล้วก็สปก.ผู้ที่ดูแลสิทธิ์ในถิ่นนี้และหน่วยงานตามภารกิจทุกส่วนร่วมด้วยช่วยกันภายใต้ภารกิจ ส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ทุเรียนให้ดีสง่าเพื่อสร้างโอกาสให้ทุเรียนตราดพังงาดสู่สากลอย่างจริงๆนะครับ